สวัสดีครับผมอยู่ผม kyoyakunch ผมจะเล่น Minecraft Lucky Block แพนด้านะครับผมโดนเตรียมมาครับ
เตรียมอะไรพูดเองอย่ามาใส่ร้าย เอาอะไรเดี๋ยวพูดเองแล้วอยู่มันใส่ร้ายคืออะไรวะเอาแล้วนี่นายเป็นพริกเหรอเนี่ยข้างหลังนายเหมือนพริกมากเลยนะใช่หรือเปล่าเนี่ยพริก
กูเป็นแครอทไอ้บ้า
เออว่ะมันเหมือนทั้งพริกทั้งแครอทมันก็ได้สองอย่างแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับจริงๆมันคือบีทรูทกันเองนะครับก็วันนี้นะครับเราเปิด Lucky Block สู้กับบีทรูทกันนั่นเองซึ่งบีทรูทเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเอา skin ยังไงก็เลยเอา skin แบบเป็นนี้มาเป็นซุปบีทรูทนั่นเองโอ๊ย นี่ก็สรรหาเข้าไปใกล้เลย เราก็เปรียบเทียบซุปกระต่ายเป็นว่าซุปบีทรูทแล้วกันเนาะเพราะว่าซุปบีทรูทในเวอร์ชันนี้มันไม่มีนะครับนั่นแหละก็เลยเอาเป็นซุปกระต่ายแทน
ไม่สร้างเองไม่ทำไม่สร้าง texture pack เองอะ
โอ้โหมึงเก่งว่างก็ไม่ทำไป โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเอา Lucky Block แพนด้ากันดีกว่านะครับ
กูมีธนูปักตรงหัวใจกู
ฮะ ไหนหัวใจตรงไหนมันปักที่หัวมัน Lucky Panda ตรงไหนเนี่ยมันอ่าน Lucky Block ว่า Lucky Block wolf Lucky Block หมาป่า
หมาทุกตัว หมาทุกตัวคือแพนด้า
โอเคแพนด้าก็แพนด้าเดี๋ยวพี่โคกิแพนด้าบล่องมึงดิพี่ มาเดี๋ยวเราก็มาได้อันเปิดเหมือนเดิมนะครับซึ่ง Lucky Block นี่ก็ใหม่ไหมไม่คุ้นใช่ไหม
ก็ไม่คุ้นนะไม่คุ้น
ถ้าไม่คุ้นก็ใหม่แค่นั้นแหละโอเคมา
มา
1 2 3อันแน่
1 2 3 เอ๊ะ
ปั๊บอุ๊ยอะไรอ่ะคือ Lucky Block นี้คือมันคล้าย Lucky Block หนึ่งเว้ยซึ่งผมจำชื่อ Lucky Block มันไม่ได้นี่เห็นไหมของมันได้คล้ายๆกันอ้า โอ้เจ็บไหม ไม่เจ็บเหรออ้าวหู หูเจ็บเว้ย เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวเซิร์ชแรกเหรอ
โอ้ ลงไม่หลุด
เออ
โอ้ลงแหลกแหลกแหลก
เอาค้างค้าง
โอ้ โอ้
ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเล่นอะไร
อ้า
นี่อะไรวะเนี่ยไอ้
ค้างโอ้บอยคมกากอะคมกากแล้วยังกินบัฟระเบิดอีกโอ้โห
กูเดินมาไกลมากเลยกูมาเดินมาแบบพิกซี่
กูค้างโอเคหายแล้วไหนอ้าวทำไมเดินไกลอ่ะกินบัฟเหรอ
โลกเลย กูกระเด็นเพราะไอ้นั่นมึงอ่ะ
อ๋อเกิดมาไกลขนาดนี้เหรอนี่ห้ามกินนะเนี่ยที่ถือเนี่ยที่เป็นรูปต้นไม้อ่ะที่มันเขียนเอฟเฟกต์ว่า
เออ
BURST เดี๋ยวเกมค้างอีกโอเคมาต่อไป อุ้ย
นี่อะไรวะเนี่ย
แอปเปิลเขียว อะไรอ่ะโอ๊ยอันนี้มันติดหน้าแก๊สอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยกูได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยอันนั้นแหละขอร้องอย่ากินจริงเกมมันค้างเอ้ยอันนี้ตีเร็ววู้
โอ้ย
ตีเร็วมากเลยวู้
นี่อะไร
อันนี้อะไรอ่ะอ่ะอ๋อลาวานี่ทิ้งเลย
อ๋อ
เรียบร้อยวิโกะไม่ได้ไม่โกะหรอกเนาะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
อุ้ยอันนี้รองเท้าอะไรอ่ะรองเท้าบูฟอันนี้เป็น ไหนลองใส่ดูสิเป็นไง
ก็ damage
คือมีคนบอกว่าคือเกาะทองอ่ะคือมันจะกัน
130 อุ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ damage แล้วก็ไอ้เกาะสีแดงคือมันจะกัน magic เห็นน้องบอกมามันกัน magic หรือมันกันเอฟเฟกต์ว่าจำไม่ได้อ่ะเกาะแดงอ่ะ
เอ้ย ข้อมูลนี้ดีมากกูอยากรู้มานานแล้ว
น่า จะใช่นะก็คือเกาะแดงไอ้ที่มันมีขอบอะครับมันกันเอฟเฟกต์โอ๊ยแล้วจะปาทำไมเนี่ย ปึ๊บ
บริบับบาบริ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 
lapis อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้คุ้นๆอ๋อฟ้าผ่า
เป็นบัมเป็นบัม
โอ้โห กูทำไมอ่ะ
ก็ทราย
ก็ทรายอะไร
ทรายมันสามารถดับไฟได้ไปมึงหรอ
What the fuck
ก็กูติดไฟไงเว้ยกูเอาทรายดับไฟ
ย่า เอาปาดเลยโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคุณภาพ
มึงอยากเจอพางไหม
โอ้ยเอ้ยอย่า เฮ้ยดาบอะไรอะ lightsaber เฮ้ยหรือว่า Lucky Block Star Wars วะเฮ้ย อยากโดน lightsaber เหรออ้อยอุ้ยนะกรอบไม่มีวันแตกโอเค ต่อไปแอปเปิลเขียวอีกแล้วเรามีแล้วนะครับ
แอปเปิลม่วงคืออะไรวะ
ลองกินดูดิเฮ้ยเสียงโชคปึ๊ บ
OP แอปเปิล
อะไรอะเหล็กไหน OP โอ้ยโอ้โหตีไม่เข้าเออว่ะน่าจะใช่แล้วล่ะคือเกาะทองคือมันกันอะคือมันขึ้นเกาะทอง10
มัน โอเค
อันเลยนะเว้ยนั่นแหละมันเลยทำให้บอยตีไม่เข้าชัวร์ แต่ว่าไม่การตกกันที่สูงนะ
ว่าเป็นมีความ ว่ามีความเป็นไปทางทฤษฎีสูงมาก
อุ้ย บอยของเมื่อกี้บอยทำไปเท่าไหร่อ่ะ
130
จริงอ่ะไอ้มึงเห็นดิป่ะ pickaxe อ่ะ damage 900,000
ก็ OP Lucky OP อะครับ
อ้าวเดี๋ยวอันนี้900,000นะฮัลโหลเฮ้ย
ก็คือก็ OP อะครับไม่ได้ใส่ชุดเกราะเลยด้วย
โอ้โหเฮ้ยแอปเปิลเขียวนี่เหรอนี่ไงได้เหมือนกัน
แอปเปิลม่วงผู้ผิด
อ้าวอ๋อเออม่วงไม่ใช่เขียวโอ้ยไม่นะแย่แล้ว
แอปเปิลเหลืองอะ พี่จะเสื้อด้วย
ทำไมของมัน OP จังวะ
โอ้ได้หมวก
จริงๆอะผมว่าเนี่ยมันคือ Lucky Block เก่าแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนหน้าตาเป็น Lucky Block บูมเพราะว่าของมันคุ้นๆจริงๆนะ อันนี้เป็นขวาน
ว่า อะไรที่บอกก๊อป
<laughs> เดี๋ยวอันนี้สีเหลือง สีเหลืองกินแล้วเพิ่มขุดเร็ว โอ้ก็ได้อยู่ต่อไป อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นแร่อะไร
พี่
อันนี้เป็นแร่ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงใช่หรอวะหรือเป็นกล่องธรรมดาเอาไปแตกไฟล์ได้ไหมล่ะ
หรอ แร่
แร่ดีไหม
แตกไฟล์อะไรของมึงวะ
เอ้ย <laughs> แตกไฟล์ไม่ใช่แร่ดีแร่เป็นไงบ้าง
มันก็กูไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยครับ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะผมไม่ชอบไอ้นั่น night vision นี่เปิดไปแค่ไม่กี่กล่องคือแบบโคตรโหดอันนี้ตาบอดใช่ไหม
โอ้ยตาบอด
อันนี้เป็นพั่ว damage 9โอเคอันนี้แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเนี่ยมันคุ้นมากเลย โอ๊ยเดี๋ยวนะ
โอ้โอ้
แอปเปิลดีเหรอ โอ๊ยอะไรหุยแอปเปิลนี้กินใส่เอ้ยแอปเปิลนี่กินแล้วบินได้โอเค
พูดอะไร
<laughs> นี่ทันนี่เราเปิดไปแค่16กล่องคือของโคตรโหด
กูเหลือแก้หมดแล้ว
โอ๊ยเกาะ เหลือกี่กล่อง
53
53กูเหลือ62โอ้โหก็นี่ขนาดบอลผมยังบอลได้ของกากอ่ะ
ก็กูว่าคลิปนี้กูว่าเสมอให้ใจก็ชนะกูไม่ได้
อันนี้ไฟบอล ฮะมันไฟบอลตรงไหนเนี่ยเฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
กูว่าคลิปนี้ เราเสมอเลยโกหัวกูเป็นประกัน
ก็ไม่แน่เฮ้ยแร่ หูบอยที่ขุดช้างเลยอะช่วยขุดนี่มาขุดดิ
เฮ้ยกูได้ what the fuck อีกแล้วอ่ะไอ้คำว่า what the fuck นี่กูเคยเล่นหลายรอบแล้ว
มันคุ้นๆมันโกงเหรอ
ไม่กูรู้สึกว่ามันไม่เอาโกงแต่ว่า
เอ้ยมาขโมยแร่ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
กูก็มีไหม
แร่สีชมพูนะ
ไม่มีแค่สีดำไอ้สีเขียว
เอา เฮ้ยแล้วมาขโมยแร่ดาบ damage 20โอ้โห งั้นกูรู้ว่านาครบชุดก่อนแล้วไหนลอง craft หมวกดูซิแล้วก็กางเกง มาได้มาแล้ว แตกก็ด้วยนะประเด็น
โอ้ my god
ใส่แล้วก็เฉยๆ อันนี้เหล็กไม่เอาอันนี้รองเท้าเขียว ถือใส่แล้วก็เกาะไม่ทองอ่ะอันนี้ทองกว่าสีฟ้าโหดกว่า อะไรหรออะไรหรอไม่เข้าอ่ะนะตีแค่นี้ก็เด็นไกลหรอกลัวดี
ก็ไม่เข้าก็ไม่เข้าเหมือนกัน
กลัวดีของเราโอ้โหอันนี้จำไป13ไม่เอากางเกงเขียว
ไม่ได้เจมมาอีกอันหนึ่งว่ะ
ก็น่าจะดีกว่ากางเกงนี่แหละมั้งเพราะว่ามันก็เท่ากันเลยดีกว่าเอาง่ายว่ากากพอๆกัน
กากมึงอะ
ไม่ อันนี้หัวใจ
ไม่
เอ๊ะปลาได้เหรออุ้ยทำไมเราตีไกลจังเลย
ปลาได้ก็แย่แล้วนะเขาเรียกว่าไอ้นี่บัฟบวกบัฟ
หรอบ้าไม่บวก
บวกมึงเราถอดชุดเกราะบางทีมันบินได้
ไม่มีไม่บวก
มันบวก
ไม่บวก อันนี้มันเป็นบัฟของแอปเปิลที่เรากินจริงๆอ๋อ
มึงเถียง มึงอ่ะมึงลองดู
ลองดูแหละถือนะอันนี้ไงก็บอกเป็นแอปเปิลที่กินเถียงเก่ง
อันนี้กูได้อะของกูได้แล้วกูบินได้ด้วย
อุ้ย ไม่รู้อะชุดเกราะหรือเปล่าบินได้ก็บินได้แต่กูบินไม่ได้
โอ้ยคนไม่มีดวง
อันนี้อะไรอ่ะกินได้อ๋อกินแล้วขุดเลยโอ๊ยตีไกลมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวปรับมองไกลก่อนก็ว่าทำไมแหลก
กูว่าทำไมนี่มันขุดไม่ได้
ๆอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ teleport แป๊บอันแน่เป็นไง รองเท้าเขียวอีกแล้ว
กวนกูมากระวังนะกูจะกวนมึงนะคลิปเนี่ยนะระวังนะ
อย่าโอ้ไม่มีรองเท้าเลยที่รองเท้าฟ้าแล้วจริงๆทุกคน คือรองเท้าเงินกากหมดแร่นี้แร่สีอะไรวะ
เหมือนมึงอ่ะ คนก็หมอคนกากามึงอ่ะ
ไม่อะบอยกากเดี๋ยวก็รู้เรื่องในตอนสู้
มึงอากาศ
อ๋อแร่นี้ก็คืออันนี้ใช่ไหม ใช่วะเอ๊ะเดี๋ยวดูก่อน
เหลือ 3-4 กล่องแล้วนะครับ
กูยังเหลือ45เลย เอาตรงๆขี้เกียจคราฟชุดเกราะแต่ว่าอะคราฟให้ดูหน่อยละกันนี่เอ้ยโอ้
ทำไมทีเป็นคนขี้เกียจงี้วะ
มันคือชุดเกราะสีฟ้า โอเค นี่ไงเกราะสีฟ้าครบเซตแล้วโอ้แล้วทำไมมึนเนี่ย อ๋อมันคือหัวคนมันคือหน้าคนนี้ใส่แล้วมันเป็นตัวละครเฉยเลย โอ้ยมันสปินเนี่ย <laughs> อะไรตีจังเลยเนี่ยอุ้ยมันก็มีครบเซตเหมือนกันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้จำไม่ได้อ๋อโอเคกูจำไม่ได้ระเบิดโอ้
กางเกงของกู
อ้าวกางเกงหายเหรอเอาไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจริงไม่รู้จริงนะหุยอันนี้ผ่าแล้วใต้เหรอเดี๋ยวคุยกันก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ค้างนี่บอยทำอะไรเนี่ย
เล่นแบบเดียวมันที่เรื่องกูอ่ะ
เอานี่บอยมาระเบิดเหรอ
เออ
นี่เกมค้าง อ้ายแล้วใครต้องปาเยอะขนาดนี้เนี่ย โอเคทุกคนหายแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
โดนกูรังแกไงมึงท้าทายเลย
นี่บอยอยู่ก่อนอยู่นิ่งก่อนไหนขอลองนี่หน่อย
อ่ะ
เอ้ยโอ้ปลาแล้วตายอยู่ เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย
อันไหน
เนี่ยไม่บอกแล้วกันนี่ไม่ให้มันรู้ไม่ให้มันรู้โอเคมาทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไหนเราสามารถขัดอ้ายอย่า
ถ้ามึงปลากูไม่โดนนอกจากมึงก็แพ้กูดิ
อ๋อ เอาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้โอเคได้แค่นี้มันก็คุ้มแล้วเอาบอสหาย
ตอนแรกกูจะไม่ใช้การแล้วกูลองใช้ว่าไงวะ
การ
กูไม่ชอบ
นี่เปิดหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย นี่เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
แล้วมันกลัวทำไมเด็กก็ไม่เปิดสิอันนี้เปิล
อ๋อลืมไปถ้ากูไม่เกาะแดงมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้นี่หว่า
หรอบ้าทำได้
เออ ลองปะล่ะลองปะล่ะ
อันนี้คลิกกระเด็นไกลคลิกเตะเนี่ยนะเตะโอ้โหเฉยๆมากเลย
เฮ้ยกูอยากลองว่ะไหนลองเดี๋ยวแป๊บนึงกูลองหาเกาะแดงแล้วนะ อ่ะลองมาดิ
ไม่เอาไม่รอมันมีแค่2อันน่ะอันนี้กินแล้วก็เฉยๆนะครับมา29กล่องผมว่าเราให้เยอะเกินไปอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นอ๋อพืชผักผลไม้ไม่ใช่แล้วดอกไม้อันนี้แร่แดง
โอ้โห กูว่าเสมอ ถ้าบินหลบมึงก็มึงมีก็สองอันมึงกูหลบได้แค่กูรอดแล้ว
บอกเลยยังไงบอยก็หลบไม่ได้เพราะว่าปลาปุ๊บมันก็ตาย เดี๋ยวรู้เรื่อง
ป่าไม่โดนมึงก็ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวรู้ความโหดของเราอะปลาโดนอยู่แล้วแหละไม่ได้การบอยที่แพ้ทุกคลิปอะ
ถ้ามันจะฮาแล้วมันจะฮาอ่ะนะเว้ย
ว่าอ้าย
ถ้ามึงปาโดนตัวเองแล้วตาย
ไม่มีทางเราไม่ปลาโดนตัวเองหรอกเราไม่ได้การบอยนะที่แบบปลาโดนตัวเองอะ <laughs> หุยอันนี้อะไรอะ หู damage เยอะกว่านี้อีกดูดิอันเนี้ยที่บอยถือในคลิปอะ damage เยอะมากกันนะจำได้เปล่า
กูมีสองเล่มมึงตื่นเต้นเลย
จริงอะ <laughs> ไม่เห็นเอามาอวดเลยนะกูมีเพิ่งมีอันเดียวเนี่ย
ทำไมกูจะแม่บอกกูตีต่อหน้ามึงด้วย
ใช่เหรอกูไม่เห็น
โอ้โห
<laughs> อันนี้ what the fuck ไม่เอา
กันหมดแล้ว
ปึ๊บโอ้โหคือ
ก็ได้สามเล่มมันนะกูจะไปโซโล่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โซโลมีดาบกี่เล่ม
สามเล่ม
อ๋ออันนี้ไว้โอเค
มา หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคเราเหลืออีกประมาณ10กล่องช่วยเปิดไหมอ่ะเดี๋ยววางรวมไปต้องช่วยนะกูเปิดเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยของดีของดีอันนี้ของดีเฮ้ยนี่ของดี
โอ้ย อันนี้แร่แบ็คของดีอะไร
เฮ้ยของดี
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เป็นไรพูดให้มันให้มึงไงนี่เฉย
อันนี้ระเบิดอ่ะเอาบอยเก็บไปแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อไม่ใช่ระเบิดโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้บอสบีดูกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของใส่เดี๋ยวพอไปสู้กับบอสบีดูกันแล้วนะครับก่อนดูแล้วสู้กันเขาอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนผมใช้ได้ผมใช้เหมือนเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันดีกว่านะครับมากินไปเลยผมบอกเลยว่าแอปเปิลเนี่ยผมมีเยอะนะครับ ยังไงต่อยังไงต่อ
มึงคิดว่ามึงคนเดียวไงวะ
มีคนเดียวไหนวะไหนที่บินได้วะ เดี๋ยวนะแอปเปิลไหนที่บินได้อ่ะอันนี้บินได้ยังอ๋อบินได้แล้วโอเคมา
ไป
แล้วก็ต่อไปพอแล้วบีดูบ้านสู้กันเลยมาอ้าว ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรออ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดิเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันตีไกลจังเฮ้ย นี่ไงบีรุดปลามาแล้วโอ้โห บีรุดทำอะไรเราไม่เข้าเลยอ่ะมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วดิเพราะว่าของมัน OP มากเลยนะจริงๆโอเค เดี๋ยวลองปาระเบิดเล่นสิ ไหนปึ๊บโอเคเลือดไม่ลดระเบิด
มึงจะปาให้แหลกทำเพื่อ
<laughs> เอาก็ลองของอ่ะ โอ้โหขนาดปลาระเบิดจะเอ้ยบอยกูสู้ไม่ได้เนี่ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยหน่อยไม่ใช่ตีกูสิตีมัน โอ้ยมันปาบีรูไปรัวเกิน
มึงตีใกล้ยังวะ
โอเคนั่นแหละงงอยู่เหมือนกันนี่ว่ากินแอปเปิลหมดแล้วนะมาเดี๋ยวเราไปที่อื่นก่อนนะครับ มามันนี่มาต่อไปเป็นตึกของเราเอ้ยเดี๋ยวทำให้ปลาเลี้ยงเล็กหน่อยแล้วกันเวลาปลาจะได้แบบ
โคตรโกงเลยดูดิมึงดูความโกงของมึงดิ
<laughs> เอาปลาเลี้ยงแค่นี้แล้วกัน <laughs> เอาปลาเลี้ยงแค่นี้แล้วกัน
มึงภูมิใจเหรอการชนะแค่นี้
อ่ะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอา30ตอนเดิมมาแหละโอเคมา
ภูมิใจเหรอว่าการชนะของมึง
พร้อมยัง พร้อมยัง
มาดิ
พอแล้วก็เริ่มไปเลยปะเริ่มไปเลยโอ้ เอ้ย เก่งจริงลงมาสู้กันตัวตัว เอ้ย
กูตีได้จากระยะเนี้ย
อันเบอร์ไปกิน โอ้ยอย่างโกงอ่ะดูดิกูตีแค่นี้กูตีโดนไปเนี่ยไม่โดนเหรอ
โดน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 
อันนี้พูดจริงปะเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
โดน
บ้าไม่โดน ไม่โดนก็คือไม่โดนดิไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยกระโดด
ป้าไม่โดนอ่ะโอ้โห ไม่ตายไปแล้ว อ่ะต่อจุดเกาะต่อจุดเกาะถอด
กูถอด
ตีเป็นคนแรก ต่อไปถอดดาบต่อไปถอดดาบถอดดาบทิ้งเลยเนี่ยทิ้งดาบทิ้งดาบถอดดาบ
มาดิทำไมมึงทำไม โหแล้วกูทิ้งของไปด้วย มาดิมึงมามึงทำไมมึงทำไมมึงทำไม
ไหนลงมาก่อนลงมาก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเราเคลียร์เอฟเฟกต์งั้นก็ตายนี่หว่า
กูอยากรู้ว่าลองปลาดิไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้นั่นอะไรเดทอะนะ
ไอ้ที่มึงลองปลาดิ
หมดแล้วมีอันเดียว
เสกที่เสกมาลองปลาดิกูเกาะแดง
<laughs> ตอนแรก อะมี2อันเว้ย
แล้วทำไมหายไปแล้วหนึ่ง
ก็กูปาเล่นตอนนั้นเองที่ดูอ่ะ
อ๋อลองปลาดิกูอยากรู้ว่าเกาะแดงเหมือนกันได้ป่ะ
<laughs> อ่ะ เฮ้ย ตาย
เอ้า
เมื่อกี้มันขึ้นชุบอ่ะของบอยมันมีชุบหัวใจอ่ะ
อ้าวสรุปว่าเจ้าฉันตัวต่อไปกูว่าชนะดิ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นะเดี๋ยวนี้
ไหนเดินมาดิ เฮ้ยอันนี้พอมีก่อแดงเหรอ
ชะ ไม่กูไม่ใช่เพราะก่อนเนี่ยกูว่ามันกูมีบัฟไปหัวใจ
นั่นแหละโอ้โห อยู่นิ่งๆสิโอ้ยจะโดนเองนะ โอ้โหไม่ตายแต่กูตาย <laughs> นั่นแหละครับเสมอเพราะว่ามันพาไปแล้วเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ปาไปโดนแล้วอีกอย่างคือเราก็เป็นอมตะทั้งคู่ถึงผมจะรอบัฟหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมก็กินแอปเปิลต่อซึ่งแอปเปิลผมมีประมาณ20กว่าลูกนะครับรอไปถึงชั่วโมงหนึ่ง
กูมีร้อยกว่าลูกอะ
<laughs> นั่นแหละก็เสมอกันแหละโอเค
ถ้าคลิปนี้ผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมในคลิปชั่นเดิมมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย